ใครจะรู้ว่าสะตอเป็นไม้ยืนต้นในวงศ์ถั่ว สะตอในประเทศไทยจะมีสองสายพันธุ์ค่ะ เป็นผัดสะตอพันธุ์ข้าวและสะตอพันธุ์ดาน ลำต้นค่อนข้างสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เปลือกหนาสีน้ำตาล ผิวเรียบ มีรากแก้วช่วยพยุงลำต้น เมล็ดสะตอเกิดจากรังไข่ที่ผสมแล้ว เมล็ดมีสีเขียวเรียงตามแนวขวางกับฝัก เมล็ดมีรูปร่างรี สะตอหนึ่งฝักมีเมล็ดประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบ เมล็ดค่ะ อันนี้คือตัวร้ายของสะตอนะคะ ถ้าใครกินแบบไม่ระมัดระวังแล้วก็จะเจอเจ้าหนอนเนี่ยค่ะ หนอนก็จะเข้าไปกินเมล็ดทางด้านในนะคะ ทุกคน คนที่ทานสะตอมักจะเจอนะคะว่าจะเจอน้องหนอนแบบนี้ค่ะ ให้เชื่อใจได้เลยค่ะว่าปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ลักษณะใบของต้นสะตอ ก้านทางใบมีลักษณะเป็นคู่ บริเวณส่วนของก้านทางใบมีใบขนาดเล็กเป็นรูปพาย ผลดิบของสะตอสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้โดยต้องสังเกตสะตอที่มีลักษณะฝักแก่ ซึ่งเมล็ดจะไม่อ่อนมาก เมื่อนำมารับประทานแล้วจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าสะตอที่อ่อน สะตอสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู เพื่อนๆนำสะตอมาทำเมนูอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ